<laughs> ก็ยังนึกเลยมันจะมีกี่คนเนาะ มีเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเจอไงนี่เจอเนี่ยแหละ <chuckles> แล้วทำอะไรทำคลิปก็ทำไปอย่างนั้นน่ะ <laughs> ไม่ได้คิดสร้างรายได้ <laughs> ทำเอามัน <laughs> เพลินๆคนมีตังค์ <laughs> ค่ะ สบายแล้วคุณโบม ชีวิตที่เหลือก็เนาะกำไรชีวิตแล้วล่ะคุณโบม <laughs> ทุกวันนี้คลิปสวยนะ แบบสวนน่ะ ต้นไม้ใหญ่เชียว วันนั้นเห็นแล้วเห็นอะไรเห็นบ่อแล้วบ่อริมอะไรนะ ริมสระอะ <chuckles> ชีวิตที่ผ่านพบ มีลดและมีเพิ่ม รักษาดีแล้ว หุ่นดี มีเจ้าของมาทวงนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวบอกว่ามันเป็นเด็กที่พลัดพรากมาหลงมา <chuckles> กลัวมาทวงใช่ไหม ไม่ให้หรอก แล้วลงคลิปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกิดเห็นแล้วมาทวงทำไงล่ะ ไม่ให้เนาะ ถ้าเรารักแล้วเราก็ไม่ให้หรอก ลงคลิปอย่างเงี้ยโอกาสเห็นมี นอกจากว่าเขาเห็นว่าดีอยู่สบายแล้วเขาก็ไม่มาเอา อาจจะหลงมาเป็นไปได้ไหมอ่ะ มันไม่ คือถ้าเขามีบ้านน่ะ หล่นน่ะ ขับรถมาแล้วหล่นน่ะ หล่นกลางทางอ่ะ แล้วหลงมาน่ะ ก็เป็นได้ เดินเดินไปเรื่อยอ่ะ ลักษณะหมาเนี่ยไม่ใช่หมาแบบ เป็นหมาเนี่ยแบบหน้าตาดีอ่ะ ผิวพรรณดีเนาะ มีสกุลน่ะ แต่ว่าหมาอะไรก็ตามเถอะ มันน่ารักหมดนะเนาะในโลกนี้นะหมาแมวนะ หางกุดหางอะไรเนี่ย ปากแหว่งอะไรเนี่ยน่ารักหมดแหละในชีวิตนะ สมมติพี่เลี้ยงอะนะ พี่ไม่ได้เลือกนะ เคยอ่านนะ เอ้ย อย่าเลี้ยงนะแมวแบบเนี้ย ลักษณะไม่ดี ให้เลี้ยงแมวแบบนี้ตายแล้ว ไม่เอาอ่านนะ แต่ว่าไม่เชื่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ฉันจะเลี้ยงอะ ฉันแบบฉันสงสาร ฉันเลี้ยงเพราะความสงสาร งั้นแมวลักษณะไม่ดีก็ไม่มีใครเลี้ยงสิ จริงไหมล่ะ เลี้ยงหมดแหละ ถ้าเจออะ ไม่ได้เลือกหรอก ลักษณะดงดี ดีไม่ดี หางกุดหางอะไรก็เลี้ยงหมดแหละ <chuckles> หางกุดนะนะ หางกุดมาเลยน้องสาวตั้งชื่อว่าตะกรุดทอง <chuckles> กลายเป็นดีไปอีก <chuckles> แมวหางกุด <chuckles> ตะกรุดทอง <chuckles> มันอยู่ที่เราอะนะ มันอยู่ที่เราคิด มันอยู่ที่วิธีคิดนะทุกอย่างอะ คิดว่าไม่ได้กิน อยู่ดี คิดว่าไม่ได้กินอยู่ดี อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ มาสภาพนั้นน่ะรู้สึก อื้อฮือ เห็นเกาแล้ว โอ้โฮ อืม แต่เดี๋ยวน่ารัก เดี๋ยวน่ารัก เพราะว่าหน้าตาเขาน่ารัก เดี๋ยวน่ารัก ยิ่งฉีดยาแล้วนี่ อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ <chuckles> เลี้ยงเป็นลูกเลยมั้งเนี่ย <chuckles> เฝ้าสวนเนาะ เฝ้าสวนนะ อยู่กับไก่ต๊อก <chuckles> ให้อยู่เป็นต้นไม้ด้วยกันแหละ <chuckles> ทำบ้านต้นไม้ให้เขาสิ <chuckles> สงสารนะคะ ก็ให้เขาไป อืม <chuckles> <chuckles> ต้องให้คนกลางเขาเลือกว่าเขาจะไปไหม ถ้าเขาวิ่งไปหาเขาคงไปหรอก ชีวิตที่ผ่านพบ มีลดก็มีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ <chuckles> ให้รักเราละลาย <chuckles> ขุนเขาที่ขัดขวาง สายธารที่ทำ ไหนลองกดนี่ดูนะคะ ขอกดหน่อยนะ